กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP พิเศษนะครับทำขึ้นเพื่อคุณผู้ฟังทางบ้านโดยเฉพาะเนาะในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับไปจนถึงวันที่ 9 มีนาคมดาวพระศุกร์ครับจะมีการโคจรโยกย้ายจากราศีธนูมาสถิตที่ราศีมังกรนะครับเจอกับดาวพระอังคารได้มาตรฐานมหาอุดดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารโบราณบอกว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับจะทำให้ดวงชะตาของคุณผู้ฟังทางบ้านจะมีเรื่องของความโชคดีความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของมิตรและก็เรื่องของเทวีโชคเข้ามานั่นเองเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมรับฟังคำพยากรณ์ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับพิเศษสุดสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะเรียนหรือว่าศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานออนไลน์ครับตอนนี้ช่องหัวใจนาคาของเราได้เปิดสอนหลักสูตรโหราศาสตร์ภาคพื้นฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียนผ่านระบบออนไลน์เป็นกลุ่มปิดนะครับสามารถกลับมาทบทวนเนื้อหาได้ตลอดเวลาเลยนะครับมีทั้งหมด 11 บท 11 ตอนเป็นการปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะใครที่ไม่มีพื้นฐานครับไม่ต้องกลัวครับผมมีการปูพื้นฐานให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าท่านจะรู้จักโหราศาสตร์หรือไม่รู้จักโหราศาสตร์มาก่อนถ้าเกิดเรียนครบทั้ง 11 บท 11 ตอน 11 เนื้อหานี้นะครับสามารถที่จะพยากรณ์วิเคราะห์พื้นดวงชะตาตอนเกิดของตนเองและพยากรณ์ทำนายอนาคตตนเองและผู้อื่นได้อย่างแน่นอนใครสนใจอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานออนไลน์ตอนนี้เปิดหลักสูตรแล้วสามารถสมัครเรียนได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับโดยการแอด ID Line สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินเราเข้ามาได้เลยครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ยาวไปจนถึง 9 มีนาคมปี 2567 ครับสิ่งดีๆหรือว่านะครับข่าวดีที่ชาวราศีพิจิกจะได้รับในครั้งนี้ก็คือดาวพระศุกร์ครับเป็นเจ้าเรือนคู่ครองจะโคจรมาอยู่เรือนภพสหัชชะได้มาตรฐานที่เรียกว่าเทวีโชคอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวได้มาตรฐานมหาอุดนะครับแต่ว่าในเรื่องของเกณฑ์โหราศาสตร์เนี่ยมันมีเกณฑ์อยู่ว่าถ้ามีดาวตั้งแต่2ดวงขึ้นไปความเป็นมหาอุดจะลดลงมาเหลือแค่อุดนะครับแต่ก็จะมีผลใกล้เคียงกันกับมหาอุดนะครับนั่นก็คือเรื่องเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จนะครับก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกครับถ้ามองในเรื่องของตัวท่านเองดาวประจำตัวได้มาตรฐานอุดรองจากมหาอุดก็ถือว่าจะมีกำลังนะครับมีข่าวดีในเรื่องของชื่อเสียงนะครับหรือว่าเกี่ยวกับการทำงานก็บ่งบอกถึงความขยันขันแข็งนะครับความอดทนความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหานะครับแล้วก็มีโอกาสจะมีนะครับในเรื่องของข่าวดีนะครับด้วยความที่เป็นอุดรองจากมหาอุดอุดก็คืออุดหรือว่ามหาอุดเนี่ยหมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงความสูงส่งนะครับสิ่งที่ได้มาแบบไม่ต้องแข่งขันมากนักนะครับไม่เหมือนกับมหาจักรเนี่ยฟูมฟักกลายไปเป็นใหญ่อันนั้นอาจจะต้องอาศัยความอดทนการไต่เต้าขึ้นไปแต่มหาอุดเนี่ยหมายถึงความ มีชื่อเสียงนะครับก็ถือว่าจะค่อนข้างโดดเด่นมีชื่อเสียงเป็นที่รักของผู้คนนะและดาวประจำตัวไปอยู่เรือนสหัชชะครับก็มีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของการได้ทำงานร่วมกับผู้คนการทำงานร่วมกับกลุ่มคนหมู่มากนะครับหรืออาจจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดนะครับได้เจอเพื่อนหรือการทำงานร่วมหุ้นตั้งแต่3คนขึ้นไปนะครับจะค่อนข้างโดดเด่นนะครับนอกจากนี้ดาวพระอังคารนะครับเจอดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่มิตรนะครับก็ยิ่งตอกย้ำว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับของขวัญหรือว่าสิ่งดีๆที่จะได้รับในช่วงนี้นะครับก็คือเรื่องของความเป็นคู่มิตรแล้วก็ไปอยู่เรือนภพสหัชชะที่แปลว่าเพื่อนนะครับจะได้เจอเพื่อนดีๆนะครับมีโอกาสจะมีหุ้นส่วนดีๆตั้งแต่3คนขึ้นไปเนี่ยนะครับจะนำมาซึ่งโอกาสนะครับนำมาซึ่งชื่อเสียงความสำเร็จดีงามมากมายเลยทีเดียวนะครับและอย่างที่บอกในช่วงข้างต้นนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนคู่ครองครับก็จะทำให้คนโสดครับมีเกณฑ์ดีนะครับในเรื่องของความรักมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจมีโอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่นะครับก็ถือว่าความรักค่อนข้างสดใสนะครับตั้งแต่13เป็นต้นไปนะ13 กุมภาพันธ์และเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเดือนแห่งความรักนะครับเพราะฉะนั้นวาสนาความรักใครที่โสดอยู่นะครับเตรียมตัวได้เลยดาวประจำตัวกับดาวความรักมีกำลังทั้งคู่และไปอยู่เรือนภพที่ดีคือสหัชชะอาจจะมาจากเพื่อนคนใกล้ตัวเพื่อนแนะนำให้รู้จักนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะครับอาจจะมีการได้พูดคุยกันนะครับได้เจอกันนะครับความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาเหนียวแน่นขึ้นไปมากกว่าเดิมอีกนั่นเองนะครับส่วนสำหรับใครที่แต่งงานแล้วไม่โสดนะครับจะได้ของขวัญอะไรล่ะอาจารย์นะครับก็อย่างที่บอกว่าจะได้ในเรื่องของหุ้นส่วนการทำงานตั้งแต่3คนขึ้นไปหรือว่าอาจจะได้ร่วมงานนะครับกับเพื่อนนะครับมีกัลยาณมิตรที่ดีที่เป็นเพศตรงข้ามนะครับหรือว่าเพศเดียวกันก็ได้เนาะแต่ว่าปัตตานีเนี่ยมันหมายถึงเพศตรงข้ามก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนนะครับเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองเนาะก็ถือว่านะครับในช่วงของวันที่13 กุมภาพันธ์ไปจนถึง9 มีนาคมนะครับของขวัญสิ่งดีๆที่ชาวราศีที่พิจิกจะได้รับคนโสดนะครับมีเกณฑ์สละโสดหรืออาจจะได้เจอคนที่ถูกใจนะครับส่วนสำหรับใครที่แต่งงานอยู่แล้วนะครับก็มีโอกาสจะได้พบปะกับเพื่อนฝูงการเข้าสังคมหรืออาจจะมีหุ้นส่วนการทำงานตั้งแต่3คนขึ้นไปก็ถือว่าจะค่อนข้างดีนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือเป็นการบอกข่าวเล่าแจ้งนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกเรื่องของดาวได้เกณฑ์พิเศษนะครับเป็นดาวกลุ่มคู่มิตรกันแล้วก็นะครับได้มาตรฐานเทวีโชคแล้วก็ได้มาตรฐานอุดรองจากมหาอุดนะครับก็ถือว่าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกครับดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวจะมีกำลังค่อนข้างโดดเด่นเป็นที่รักของผู้คนนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะทำอะไรตัวท่านถือว่ามีพละกำลังมีกำลังในการสร้างสรรค์ทำงานทุกอย่างจะสำเร็จด้วยนะครับตัวของท่านเองนะครับส่งกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านเลยครับส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมพลังดาวนะครับดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวเนาะก็ไปทำบุญเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์ไถ่ชีวิตโคกระบือการปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับ ก็จะเสริมเรื่องของความสำเร็จการมีอำนาจมีวาสนาดีนะครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าชื่อเสียงความโด่งดังนะครับไปปล่อยปลาเนาะนะครับจะได้ไหลลื่นนะครับงานต่างๆจะได้สำเร็จดี นะครับหรือว่าในเรื่องของดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนคู่ครองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือว่าเกี่ยวกับหุ้นส่วนการทำงานก็ไปทำบุญเรื่องของดาวพระศุกร์เป็นธาตุน้ำเป็นน้ำฝนเนาะก็ไปบริจาคน้ำดื่มสะอาดสัก21ขวด21แพ็คทำบุญในวันศุกร์นะครับส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับถ้าในเรื่องของความรักดาวพระศุกร์เนาะก็ให้บูชาเป็นนะครับพระพิฆเนศนะครับหาเป็นพระพิฆเนศบูชาติดตัวเสริมดวงนะครับในเรื่องของความรักก็จะเด่นก็จะดีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของเคล็ดลับนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะหรือว่าการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาพระพิฆเนศนะสำหรับในเรื่องความรักนะครับส่วนดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวก็หมายถึงความสำเร็จนะครับสิ่งที่มันเป็นความสำเร็จความดีรอบด้านเลยนะครับอันนี้ก็บูชาเป็นพระราหูจะดีนะเนื่องจากดาวพระอังคารกำลังเท่ากับเลข8เลข8ก็คือพระราหูนั่นเองนะครับอันนี้ก็ฝากชาวราศีพิจิกไว้ประมาณนี้แล้วกันครับวันนี้ก่อนจากกันเนาะก็อยากจะนะครับประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับข่าวสารดีๆเนาะนะครับใครที่สนใจเนาะอยากจะศึกษาอยากจะเรียนโหราศาสตร์ไทยนะครับเป็นภาคพื้นฐานเนาะเรียนผ่านระบบ กลุ่มออนไลน์กลุ่มปิดนะครับมีคลิปวิดีโอเรียนให้นะครับทั้งหมด11บท11เนื้อหานะครับเป็นการปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงภาคพยากรณ์นะครับใครที่เรียนครบทั้ง11บทนี้สามารถที่จะวิเคราะห์พื้นดวงชะตาตนเองและผู้อื่นได้นะครับรวมไปถึงการพยากรณ์เหตุการณ์ในอนาคตและปัจจุบันของตนเองและผู้อื่นได้นะครับและนอกจากนี้ก็มีการสอนผูกดวงนะครับใช้จันทร์จักรราศีมุนหาลัคนาราศีนะครับเป็นการนะครับวางพื้นฐานนะครับในเริ่มต้นนะครับเกี่ยวกับวิชาโหราศาสตร์ใครที่ไม่มีพื้นฐานกลัวเรียนไม่รู้เรื่องกลัวเรียนไม่ทันเพื่อนนะครับอย่างที่บอกว่าผมปูพื้นฐานให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยไม่ต้องกลัวเนาะนะครับก็สามารถสมัครเรียนได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านครับก่อนจากกันก็ขอกำลังใจกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะพบกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ